คันไหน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 
สองที่สองที่สอง
สองสองสอง
อันนี้เอาเลย
อุ้ย
อุ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใช้เหยื่ออะไร
แป๊บนึงเดี๋ยวเตรียมสวิงก่อน
ลำเหรอ ลาดเลยจ้า โอ้ย เอฟ ซี น้ำยำนี่บอกเลยรสจัดมากครับ เอฟ ซี สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับ เอฟ ซี นะครับเข้าสู่ channel
เด็กตกปลา
เออวันนี้เด็กตกปลามีสองคนใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่าตอนแรกจะมีสามแต่น้องเบาไม่ตื่นเฉย นัดกันอย่างดิบดีนะครับว่าวันนี้เราจะมาแพที่แม่น้ำเจ้าพระยาเหมือนเดิมแพเดิมเลยนั่นก็คือแพชมพูนะครับที่เราเคยมาคือครั้งแรกได้ปลามาครั้งที่สองได้ปลากระแหครั้งนี้เราได้ปลาอะไรหมิว
ปลากระป๋องค่ะ
ได้ปลากระป๋องแน่นอนเพราะวันนี้เชฟหมิวจะนำเสนอเมนู
<laughs> ปลากระป๋องทอดกรอบ ปลากระป๋องยำยำ
<laughs> อ้าวสามสองหนึ่ง
<laughs> ยำปลากระป๋องทอดกรอบค่ะ
อย่าด่าบาบา <laughs> โอ้ยเชฟเรานี่จะไหวไหมเนี่ยวันนี้
<laughs> ใช่ค่ะ
เออวันนี้ว่าวไม่มาก็น่าจะเหลือๆแหละครับแล้วก็วันนี้เราก็ตกปลาเหมือนเดิมเพราะในแม่น้ำเนี่ยมันมีปลาหลากหลายชนิดใช่ไหมเดี๋ยววันนี้เราก็จะมาค้นหาเหมือนเดิมก็จะแบ่งออกเป็นตีหน้าดินตีกุ้งเป็นนะแล้วก็อาจจะเอาถ้าสมมุติถ้ากุ้งมันตายขึ้นมาแล้วก็อาจจะเกี่ยวตกปลาครั้งที่แล้วเราได้ตะเพียนทองหลายตัวเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
ไม่แน่วันนี้เราอาจจะเจอปลาอะไรแปลกๆที่เราไม่เคยได้อีกนะครับ ก็ไปเดี๋ยวเราเตรียมตัวเตรียมอุปกรณ์กันตกปลาเลยวันนี้ก็จะครึ่งวันเหมือนเดิมครับรีบตกรีบกลับ
เออเราก็โทษได้
เรามาดูวิถีชาวบ้านครับวันนี้แม่น้ำเจ้าพระยาครับ
โอ้ย
โอ้โห
ทำไมเท้าเวียงเขา
พอยังสวยเรียน
เราว่าเราว่าเซียนเนนเราเซียนสุดยอดแล้วนะ โอ้โหนี่แบบ ถ้าเป็นท่าจีนนี่เขาจะใช้วิธีการช้อนใต้ผักตบใช่ไหมที่เราเคยเจออันนี้แม่น้ำเจ้าพระยาครับ
อันนี้เหมือนคลื่นน้ำจะแรงกว่า แล้วก็เบอร์
เดี๋ยวค่อยเกี่ยว ทำเวลาก่อน
อุ้ยแหยาวมากอ่ะ
ไปบ้าน
แหใหญ่มากอ่ะ เจอปลามาครับเมื่อวานทางเจ้าของแพบอกว่ามี เอฟ ซี นะครับเด็กตกปลามาตกปลาแล้วเขาบอกว่าได้ปลากายไปด้วยเขาไม่ได้เกี่ยวกุ้งกุ้งเป็นแบบนี้นะครับเขา ตกลำนี่แหละแล้วก็ปลากายมันอาจจะมาชาร์จลูกปลาที่ติดลำนะครับ ติดเฉย นี่แหละครับคือเสน่ห์ของการตกแม่น้ำมีโอกาสเจอปลาได้หลากหลายรูปแบบ เขาบอกตีฝั่งนี้แหละ เมื่อเช้านี้นะครับเรากำลังจะชมอยู่เลยนะครับว่าวันนี้อากาศปลอดโปร่งแล้วก็ที่สำคัญปลอดผักโป่งด้วยนะครับ มานู่นแล้วครับกอเบลเลอร์เลย
กองทัพ กองทัพ
ดูจากทิศทางแล้ว น่าโจมตีแพเราพอดีนะ ปลาปลาปลาแค่นี้
ปลาอะไรอะพี่ตั้ม
อ่ะเมื่อกี้นะครับได้ปลาขึ้นมาตัวหนึ่งครับไม่รู้ปลาอะไรครับ เอฟ ซี
ไม่รู้เยี่ยว
เออมันมันไม่ใช่สวายหรอกแต่มันแค่คล้ายสวายมาแดนเอาขึ้นมาโชว์ดิ นี่ครับปลาตัวแรกของเราปลาแปลกอีกแล้ว เอฟ ซี นี่แหละครับที่บอกว่าอยากจะมาตกปลาแม่น้ำเจ้าพระยานะครับเพราะว่ามันมีปลาหลากหลายสายพันธุ์อันนี้ลุงสงสัยว่าเป็นสายยูนะครับเราไม่รู้ว่ามันใช่หรือเปล่าเพราะว่าเคยตกได้ครั้งแรกเหมือนกันนะครับมาลักษณะแบบนี้อ่ะเดี๋ยวถามมันเลยแล้วกันว่าใช่สายยูหรือเปล่า ฮัลโหล นี่ใช่สายยูหรือเปล่า
ใช่ครับ
ฮะ
ใช่ครับผมใส่ยูนะครับ
เออเนี่ยโอ้โหตามหามาตั้งนานนะเคยพยายามตกอยู่หลายรอบไม่เคยได้นะเพิ่งได้ครั้งแรกเลยสบายดีไหม
สบายดีครับ
สายยูทำไมจมูกบานยังเลยอ่ะ
หายใจไม่ทันครับ
<laughs> เออเอาโอเคโอเค ประมาณเท่าไหร่ฟุตหนึ่งอะเนาะ
ซองหนึ่งอะ
เออถือว่าไซส์สวยไหมอย่างนี้ ไม่รู้นะครับ เอฟ ซี ใช่หรือไม่ใช่คอมเมนต์กันมาหน่อยนะครับเพิ่งเคยได้เหมือนกันครับตอนแรกนึกว่าสวายนะ
ต้อง
โอ้สุดยอดสุดยอดสุดยอดกินไผ่เขียวจินดามณีกับลำครับ แต่ดูแล้วมีโอกาสที่มันจะเฉียดแพเรานะครับนิดเดียว ตรงหัวตอนนี้นี่อยู่กลางแม่น้ำครับ แต่ตรงด้านข้างนี่แหละครับ มาระหว่างนี้ครับรอผักตบ ผ่านไปก่อนนะครับแล้วก็ทำอาหารกันเลยมาดูทางเชฟหมิวบ้างนะครับเข้าครัวอันนี้ทำเมนูอะไรครับ
ไข่เจียวค่ะ
อาเจียวไข่เป็นแน่นอนครับวันนี้
อันนี้ใส่อะไรไหม
อันนี้คือเครื่องอะไรเครื่อง
ยำค่ะ
ยำปลากระป๋องเดี๋ยวปลากระป๋องนี้เราไปทอดกรอบนะครับ ว้าว
เราต้องห้ามทะเลาะกัน แล้วเนี่ยไปยืนแพนุช
ไข่เจียวลอยฟ้าเงี้ยเหรอ
ร่วมอยู่แค่ตรงนี้เลยนะปลาเสือกินเอาไปกินหมด
อ่านี่ครับเมนูที่สองครับวันนี้เชฟรังสรรค์เมนู
ยำปลากระป๋องทอดกรอบ
อ่าอันนี้เราชุบแป้งนะครับแป้ง แล้วเดี๋ยวเราเอาทอดเนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็น้ำนี่เราแยกไว้เดี๋ยวเราก็มายำแยกแล้วก็ราดอีกทีหนึ่ง
เอามาปรุงรส ชุบแป้งค่ะเอาลงไป
อืม
อ๋อ
เขามีเอ่อแม่ครัวหัวป่าใช่ไหมอันนี้แม่ครัวหัวล้านใช่ไหม
อ่าก็จริง
เฮ้ยหนูว่าไม่ว่ะ
จ้ามัวแต่คุยกันนั่นเองนะเราอะ
ก็นั่นเองนะชวนหนูคุย นี่ค่ะพริกหอมแดงผักชี พริกซอยใส่ลงไปเลย
ในน้ำปลากระป๋องนะที่เราแยกไว้เฉพาะน้ำ
ใช่ค่ะ
แล้วเราก็จะยำในนี้ใช่ไหมเอาแล้วมีความเปรี้ยวยังอ่ะ
ใช่ค่ะ มีนี่ค่ะ
มีมะนาวมะนาว
น้ำมะนาวนะจ๊ะ อือ
อุ้ยหก
เฮ้ย ระวัง แล้วก็น้ำปลานะคะความเค็ม
อืมน้ำปลาด้วยเออ
เบา
อืมเรียบร้อยขึ้นโต๊ะ
ใช่ค่ะ
ราดครับ
ผักเยอะๆนะคะนัวๆ
อืมราดเลยจ้าโอ้ย เอฟ ซี น้ำยำนี่บอกเลยรสจัดมากครับ เอฟ ซี เปรี้ยวเค็มเผ็ดหอมสมุนไพรนะครับจัดเต็มผัก ราดลงไปกับปลากระป๋องที่เราทอดกรอบนะครับ
เฮ้ย
ดูครับเดี๋ยวให้ดูอะไร
เดี๋ยวออกพอกตบหรือว่าปลากิน
เต็มไปหมดครับตอนนี้โดมิโนเต็มหมดแล้วครับ
แกมันด้าน
อืมแกไปตำไส้ยาง
มากินข้าวกันนะคะ
โอเค
เอฟ ซี
ไม่แฉะแล้วก็ไม่ดิบแน่นอน
อือหือ
กรอบไหม อร่อยกว่ายำปลากระป๋องที่เราเคยกินป่ะ เนาะมันเพิ่ม texture ความกรอบความหอมของแป้งเงี้ยเนาะ กับข้าวหลักร้อยกับบรรยากาศหลักล้านครับโอเคเดี๋ยวขอตัวกินข้าวนะครับ เอฟ ซี นี่น้องแดนก็ไข่เจียวแบบไม่ไหม้ มีปลากินครับมีปลากินครับ ปลาอะไรเอ่ย ว้าวใสสวย โอ้โหเอาละครับ หลังจากที่เคลียร์ผักตบนะครับตอนนี้ตกได้แล้วครับมาแต้มที่สองครับไซส์สวยเลยเป็นปลาอะไรนะเนน ปลากระมังนะไม่ใช่ปูกระมัง มีเว้ยมาซ้ายเร็ว มาดันมา
คันชมพูอ่ะ
เออสายกระตุกแล้วจับกำสปูนแล้ววัดเลย เออน่าจะติดนะ อ่ามาแล้วอีกหนึ่งแต้มเฮ้ยคันนี้หมานนะ <laughs> คันดีๆไม่กินนะไปกินคันอ่อนๆโอ้ยตัวติดเดียวเป็นหางแดงนี่บ้านเราก็มีนะครับหางแดง มาทักทายทักทาย อีกหนึ่งแต้มครับ ไป
กูก็ดึงอยู่ใน
เฮ้ยคันคันชมพูหมานมากเลย
คัน
คันสองนั่นแหละ
คัน
คันชมพูพริกอ่ะ
คันแรกคันสอง
เออตบปาก เอออยู่แล้ว
กะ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 ยังรอ
กุ้งเป็นเหรอ
มันเป็นกุ้งสด
กุ้งกุ้งสดก็ติดแล้วเอ้า
กินสองคัน
วัดเลยซ้ายอ่ะปึ้ง
รีบจังเลยอ่ะ
อะไรมันกินแล้วเนี่ยอยู่แล้วเนี่ย
อยู่ไหมอยู่ไหม
ว้าว
เนี่ยกำลังจะมาละ
โอ้โหหางแดงจริงด้วยเอาแล้ว มาระหว่างรอปลากินครับเล่นทายคำกันหน่อยครับอันนี้เป็นสุภาษิตนะหมิว เอ่อมองไม่เห็นเขาเรียกว่า
ตาบอด
ตาบอดอะไร
ตาบอดสี
เอ่อเนี่ยเนี่ยหาอะไร
ตาบอด
ชอ
ช้อน
ข้ามไปเลย
อะไรวะ
เอ่อบ้านหมิวเลยปลูกอะไร
มะนาว
เออไม่
ไม่มีน้ำ
เออถูกต้อง <laughs> บ้านหมิวแล้วไม่มีน้ำ เอ่อ นรกตรงข้ามกับ
สวรรค์ชั้นเจ็ด อะไร
สวรรค์น่ะถูก
สวรรค์อยู่ในอกนรกอยู่ในใจ
เออถูกต้อง เอ่อ
อย่าเออดิพี่เออ
ข้ามไปได้ไหม <laughs> ไม่รู้จะใบ้ไงเอามือ อะไรวะอ๋อ ล่าล่าล่าสุดเมื่อเช้าเนี่ย
ขยำ
เนี่ย
จับตูด
ไม่ใช่
ขยำ กำ
กำอะไร
กำตัด
กำก่อนหลังตอน
ขี้
นี่ก็กำตัด
เออ เออถูกต้อง ตรงข้ามกับเดินหน้า
ถอยหลัง
เออเข้า
เข้าวัด
เออไม่ใช่ <laughs> ข้ามอีก <laughs> ข้ามผ่านผ่าน
อะไร
มึงทายผิด เอ่อสปีก
อังกฤษ
<laughs> ผ่านไปเลย พูด ไม่ไหวโอ้โหผ่านได้ไหมอ่ะผ่านไป ล่าสุดเล่นบอลอยู่มันเลื้อยเข้ามาเราทำยังไง
งู
เออ
ตี
ตีงู
ตีงูไม่พ้นคอ ตีงู
<laughs> นกตัวดำๆเขาเขาเรียกว่าอะไร เออ ตีงู
กินกาข้าพริก
ตีงู
ให้กา
เออให้กาอะไร
ให้กากิน
เออตีงูให้กากินถูกต้อง <laughs> โอเคตกปลาดีกว่า <laughs> ทางนี้ไม่น่ารุ่งหมิว
อีมะนาวไม่มีน้ำหมดมะนาวก็หนูไว้อะ
<laughs>
บ้านหมิวบ้านหมิว
บ้านหมิวมาตอบมะนาวไม่มีน้ำใช่เลย คันไหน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  สองสองสอง
อันนี้เอาเลย
อุ้ย
อุ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใช้เหยื่ออะไร
แป๊บนึงเดี๋ยวเตรียมสวิงก่อน
ลำเหรอ
มาแล้วมาแล้ว
ปากกาปากกาดำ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 
เฮ้ย โอ้โหย โอ้ยแรงดีแรงดี
ปากกาดำปากกาดำ
โอ้ไม่น่าเชื่อครับโอ้โหย ไม่ซ้ำเลยโอ้ยใจเย็นใจเย็น โอ้โหมันแรงดีมากไม่ยอมไม่ง่ายครับเอาชัวร์ๆนะแดนชัวร์ๆนะ
เดินเดินลงข้างล่างดิเดินลงข้างล่างดิเออ
เออ
ปากกาดำ
พระเอกเลยวันนี้ไผ่เขียวแล้วอ่ะ
หรือไม่ก็เรียกชื่อหนึ่งปลาเพี้ยแถวบ้านนะ
เออใช่บางคนก็เรียกปลาเพี้ย
ใช่ปลาเพี้ย
แล้วก็ช็อกปลาช็อกกี้
นี่แล้วก็เป็นปลาช็อกเกอร์ <laughs> โอเคปลากาครับโอ้โหวันนี้สุดยอดจริงอย่างที่คิดไว้เลยครับว่าเรามีโอกาสที่เจอปลาแปลกๆนะครับ แปลกสองชนิดแล้วครับ นี่ตะเพียนเหรออันนี้
ใช่ค่ะ
โอ้หลายชนิดเลยครับวันนี้ วันนี้หลังจากที่ผักตบออกไปก็ปลากินเรื่อยๆเลยครับ อ่ะก็เป็น หางแดง ปิดท้ายพอดีครับตอนนี้กำลังเก็บของกลับเลย หางแดงวันนี้ได้หลายตัวเลย เอฟ ซี นี่ปลารวมวันนี้ครับครึ่งวันนะครับ เอฟ ซี ถือว่าพอมีผลงานเนาะ
ค่ะ
อ่าก็เดี๋ยวเราเดินทางกลับอย่างที่บอกครับวันนี้เราแค่ครึ่งวันปกติเรามาที่นี่เราก็ตกประมาณนี้แหละครับตกประมาณแบบว่าบ่ายโมงกลับอะไรเงี้ยเราจะได้ถึงบ้านบ่ายสองบ่ายสามแล้วกลับไปเล่นฟุตบอลกันต่อ
แล้วครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่เราได้ปลาไม่ซ้ำ
นะ ใช่อีกอีกครั้งหนึ่งแล้วนะมาครั้งแรกก็ได้อีกประเภทหนึ่งครั้งที่สองอีกประเภทหนึ่งและครั้งที่สามก็ยังอีกประเภทหนึ่งวันนี้ปลาแปลกๆที่เราได้คือสายยูกับปลา
ครั้งที่มา
ปลากาดำนะ
แล้วไซส์สวยด้วยค่ะ
ใช่ปลากาดำนี่โลกว่าได้อะก็เดี๋ยวมีโอกาสนะเราอาจจะกลับมาซ้ำใหม่นี้กันอีกรอบหนึ่ง
ค่ะ
ครับผม
มันเป็นแม่น้ำขนาดใหญ่มันมีปลาเยอะแยะมากมายให้เราค้นหากันนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งประสบการณ์ของเด็กๆเลยเดี๋ยวเราเดินทางกลับนะครับยังไงก็ฝาก เอฟ ซี ไปด้วยนะครับวันนี้เราใช้
ไข่
ลำ
ไข่
เขียว
ผสมกับไผ่เขียวจินามณียังสุดยอดเหมือนเดิมอ่ะ
เขียว ใช่ค่ะ
ของดี
วันนี้พระเอกเลยนะ
แล้วก็ตะกร้อจินดามณีเบอร์ห้าค่ะ
เออ ใช่ใช่ใช้แค่เบอร์ห้านะครับ
แล้วก็ใส่เอ็น
ใช่ค่ะ
เออ
จินดามณีจ้ะ
อ่ะโอเคคลิปนี้ไปก่อนแล้วครับสวัสดีคร
<laughs> สวัสดีค่ะ
ั บ หมิวได้ปลาไปฝากคุณแม่อีกแล้วนี่
บ๊ายบาย
ปลาเขาเราเพ่
เออ
<laughs> ตะกร้อไม่ใช่ปลาลูกปั้นแค่นั้นแหละ
แค่นั้นแหละ